สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1ธันวาคมถึง15ธันวาคม2565นะคะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับ คนวันพุธกลางวันเป็นการวางแบบทักษะโบราณนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ พลังงานไพ่ของคนวันพุธกลางวันอาจารย์จะวางแบบทักษะโบราณนะคะก็คือตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ ดาวพระจันทร์ก็อยู่ตามนี้เลยนะคะพระอังคารพระพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งของตัวท่านเองนะคะ ตำแหน่งวันพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ ตำแหน่งของวันเสาร์ตำแหน่งของพระราหูแล้วก็ ตำแหน่งของดาวพระเกตนะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคน วันพุธว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตำแหน่งตัวท่านเป็นพักผ่อนนะคะเป็นไพ่รีแลกซ์ นะเป็นคนวันพุธ ปักเนี้ยพุธกลางวันท่านอาจจะ เหมือนเบื่อมาอาจารย์มองเบื่อเบื่ออยากไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอยากปลีกวิเวกก็ได้ ไม่อยากสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่นะเหมือนอยากอยู่แบบ กับธรรมชาตินะอาจารย์มองประมาณนั้นหรือบางท่านก็ไปปฏิบัติธรรมเนาะเป็นการผ่อนคลายก็ได้ นะคะก็จะประมาณนั้นหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง ตรวจสุขภาพก็ได้นะตรวจสุขภาพให้ระวังเรื่องของ นิ่วในถุงน้ำดีก็ได้นะคะ เพราะตำแหน่งอายุเป็น The Hermit หรือโรคภูมิแพ้พวกผิวหนังอะไรประมาณนี้ หรือคนสูงวัยมากมากมากๆต้องบอกมากๆระวังเกี่ยวข้องกับ อัลไซเมอร์ได้ด้วย นะคะพระพุธเป็น เจอกับ ดาวพระเกตนะอันเนี้ย ก็คือพระพุธกับพระเกตเจอกันนะคะและเป็นไพ่ที่ เป็นไพ่นิ่งๆอ่ะนะอาจารย์มองเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับสติปัญญาเกี่ยวข้องกับความจำนะคะอาจจะต้องหาหมอบางคนที่สูงวัยมากๆอันนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะคะถ้ามองดีก็คือท่าน ชอบช่วงนี้ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ได้ หรือท่านอยากไปเที่ยวกับธรรมชาติไปเที่ยว เขาเรียกว่าสายน้ำลำธารภูเขา เที่ยวชมวิวธรรมชาติแบบนั้น นะคะ ก็จะให้ผลดีกับไพ่ที่ออกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะในต่อไปนะคะในตำแหน่งเดชนะคะในตำแหน่งเดชเนี่ยเป็นไพ่7เหรียญ7เหรียญ คือจะมองในเรื่องของอนาคตอยู่ก็คืออยากสร้างชื่อเสียงอยากทำความสำเร็จให้ตัวเองมากกว่านี้ต่อให้จะมีไพ่ ตัวตนเป็น4ดาบนะคะแล้วก็ตำแหน่ง การกระทำด้วยความรู้สึกด้วยเป็น Hermit แต่จริงๆแล้วพอมาดูตำแหน่งเดชเนี่ย อาจจะแปลว่าท่านอาจจะ relax ช่วงหนึ่งเพื่อให้ตัวเองแบบชาร์จพลังงานได้เข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็สู้ต่อมากกว่าจะมีช่วงของความเบื่อหน่ายอยู่บ้างความอ่อนแออยู่บ้างแต่แล้วก็จะมีช่วงของความ active เกิดขึ้นในไพ่พลังงาน5ดาบนะคะก็จะมีนะคะ ก็จะมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นมาในตำแหน่งเดชท่านก็มีแผนมีเป้าหมาย ที่จะทำเหมือนกันในเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของความมั่นคงระยะยาวๆนะระยะยาวๆในภพของพฤหัสด้วย นะคะในตำแหน่งเดชนะคะส่วนตำแหน่ง สีเป็นไพ่สตาร์คือความสำเร็จสิ่งที่ท่านจะลงทุนหรือทำต่อไปในอนาคตแปลว่าเกิดความสำเร็จได้ เก็บผลิตผลเก็บสิ่งที่ตัวเองลงทุนลงแรงไปเนี่ย เข้ามาได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันสำหรับคนพุธกลางวันนะคะ คือมีคนช่วยเหลือแหละอาจารย์มองนะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์อยู่อะไรประมาณนี้ ในตำแหน่งคำว่าสีนะคะการเติมเต็มนะ ส่วนตำแหน่งมูละนะในตำแหน่งมูละเป็นไพ่5ดาบเนี่ย เรื่องของ ทรัพย์สิน เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ5ดาบอาจจะมี ความขัดแย้งกันได้นะคะในเรื่องของผลประโยชน์ โดยเฉพาะ นะคะอาจจะเป็นประเด็นปัญหานะคะใน ตำแหน่งกาลี เป็นหมายเลข7คือดาวพระเสาร์และอยู่ภพของดาวพระอังคารด้วยเนี่ยถ้าอาจารย์โยงมาจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของทรัพย์สินมรดกได้ด้วยเหมือนกันในตำแหน่งมูละเพราะตำแหน่งแปลว่าทรัพย์สินรายได้ผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งถ้าทำงานเป็นทีมเวิร์ก5ดาบขัดแข้งขัดขาในเรื่องของผลประโยชน์ที่เธอได้มากฉันได้น้อยเกิดขึ้น อาจจะไม่ได้ตัวเงินเสมอไปอาจจะแม้กระทั่งขัดแย้งผลประโยชน์ในแง่ของความดีความชอบ จากผู้ใหญ่นะคะในเรื่องของ เนี่ยแหละค่ะของความดีความชอบที่จะได้แล้วถูกคนอื่นหมั่นไส้ อาจจะมีเกณฑ์แบบ เหมือนกับขัดแย้ง ระวังอารมณ์คำพูดที่จะปะทะเพราะอันนี้คือตำแหน่งกาลีเป็น หมายเลข7อยู่ในภพของดาวพระอังคารนั่นเองที่เป็นกาลีของคนวันพุธกลางวันนะคะก็จะเป็น ประเด็นนี้ได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะเนี่ย เป็นไพ่เดอะมูนก็อาจจะมีแหละค่ะที่เหมือนกับ คนเราบางครั้งมันก็จะมีพลังงานที่แบบเบื่อเบื่อพลังงานที่ รู้สึกกังวลรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันตัวเอง มันก็จะมีมุมนั้นอยู่บ้าง นะคะ จะมีมุมนั้นอยู่บ้างแต่ยังไงซะอาจารย์บอกแล้วว่าท่านอาจจะรีแลกซ์ผ่อนคลายชั่วระยะหนึ่งเพื่อ สตาร์ทตัวเองใหม่เริ่มใหม่ เติมพลังใหม่อะไรประมาณนี้แค่นั้นในตำแหน่งที่มันไพ่มันเสียนะที่อาจารย์มองอันเนี้ยเป็น ในตำแหน่งอุตสาหะด้วยไง นะคะก็อาจจะเหมือน คิดวนไปวนมาอะไรอยู่ประมาณนั้นพอสมควรใน ปักนี้สำหรับคนพุธกลางวันนะคะ ในตำแหน่งมนตรีเนี่ยเป็นไพ่ Temperance เนี่ยนะคะในที่สุดแล้วอาจารย์มองไพ่ใบนี้ คือเทวดาก็ได้เทวดากลางปีกยังปกป้องท่านอยู่ ก็จะมีใครที่เขาเห็นในความดีความชอบ ของคนวันพุธ อาจารย์มองว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรไปอ่ะนะคะ ถ้าเราทำดีย่อมมีคนเห็นในความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นก็ได้ ใครไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นหรือคนที่ เป็น วาระกรรมที่ผูกพันกัน ในเรื่องของสายสัมพันธ์อาจจะมองเว่อร์ในเรื่องแบบ มันเป็นอีกมิติหนึ่งก็ได้นะอาจารย์มองว่ายังมีคน เห็นในความดีความชอบความถูกต้องของคนวันพุธอยู่ก็ได้ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาคู่อริคู่วิวาทะอะไรก็แล้วแต่ นะท่านก็ยังจะผ่านมันไปได้อยู่ในตำแหน่งมนตรีมันคือการ balance การมีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองต่อให้จะตำแหน่งกาลีจะมีคนที่อาจจะไม่หวังดีกับท่านนะ เหมือนลักษณะความไม่พึงพอใจกันจะเอาชนะท่านอยู่อาจจะเลื่อยขาเก้าอี้ท่านก็มีเนี่ยก็มี นะคะแต่แล้วในที่สุดแล้วก็นั่นแหละค่ะในที่สุดแล้วคนวันพุธก็ยังไปต่อได้ แค่เบรกชั่วคราวเบรกเพื่อที่จะมาเขาเรียกทำให้ตัวเองแบบเข้มแข็งขึ้นมาอีกครั้งแค่นั้นเองถ้าอาจจะเจอปัญหาอยู่บ้าง นะคะไพ่ก็น่าจะบอกประมาณนี้ส่วนถ้ามองใน เรื่องของความรักเนี่ยตำแหน่งมนตรีก็เป็นเรื่องของความรักนะ คะแล้วก็ไพ่ center เป็น9ถ้วยเนี่ย ถ้าประเมินจากไพ่ภาพรวมถ้าเป็นความรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ความน้อยใจความไม่เข้าใจคนรักอาจจะเหมือนกับ ไม่ใส่ใจท่านเลยก็ได้ ไปทุ่มเทกับงานจนท่านเข้าใจผิดคิดว่าเขามีคนอื่น รักซ้อนรักสามเศร้ามันเป็นสิ่งที่คนวันพุธนะคิดมาก คิดไปเองนะอาจารย์มองจนทำให้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นการเผชิญหน้า ความที่แบบขิงก็ราคาก็แรงอย่างนี้เกิดขึ้นได้ นะในเรื่องของความรักอาจจะเหมือนกับ ถอยออกมาคนละก้าวไหมอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะในปักนี้ มาดูก่อนไหมว่า ถ้าเราหยุดความสัมพันธ์เบรกไปชั่วคราวฉันกับเธอเนี่ยจะเป็นยังไงจะโหยหากันไหม จะคิดถึงกันไหมจะยังต้องการกันอยู่หรือเปล่า ไพ่บอกประมาณนั้นเกิดขึ้นนะในปักนี้นะคนวันพุธ คนรักของท่านอาจจะบอก มา แบบ เบรกกันก่อนถอยออกมาคนละก้าวอะไรประมาณนี้ดูซิ ว่าคุณยังต้องการฉันไหมหรือฉันต้องการคุณไหมถ้าต้องการก็กลับมาเริ่มใหม่ เนี่ยจะอยู่ในแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะต้อง ไตร่ตรองดีๆนะคิดดีๆนะคะเมื่อท่านมีไพ่แห่งการ รีแลกซ์ผ่อนคลายการใช้สติปัญญาแล้วคิดว่าเขาอ่ะผิดจริงหรือเปล่า ทบทวนไตร่ตรองนะคะอย่าคิดไปเองโดยที่ไม่ได้ ถามไถ่หรือไม่ได้สืบความเป็นจริงจริงๆไพ่น่าจะเตือน อยู่ประมาณนั้นนะคะและโดยเฉพาะในตำแหน่งกาลีเป็น7ไม้ด้วยเป็นลักษณะการใช้อารมณ์การต้องการเอาชนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไพ่ใบนี้คือตัวเราเองต้องนิ่งต้องมีสติ นะคะไพ่ก็จะเตือนคนวันพุธกลางวันประมาณนี้ในปักนี้นะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ